สวัสดีครับผม พอคนบ้านนอกครับ เช้านี้ก็พามายามหนูคือเก่าครับผม บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่แล้วครับ มาลุ้นนำกันตอนยามเลยครับผม วิดีโอมันยาวครับ หมายเก่าเฮาครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหมายครับ ครับผมข้างคลองครับ ข้างบนมันก็เป็นปลามันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆนะครับผม ลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ครับผม ริมน้ำครับ หลังแรกบ่ผ่านครับผม นะครับถ้ามีโตมีแต้มเลยถ่ายให้เบิ่งครับ สามหลังสี่หลังแล้วครับผม ยังบ่มีแต้มอยู่ครับ ไม้เก่าครับผม นี่ก็บ่มีครับโอ้ย เบิดละบ่ ต่อครับผม เอ้ ลั่นครับแต่ว่าพลาดครับผม สองเทื่อแล้วครับมองนี้ เองใด เมื่อก่อนนี่ก็ลั่นครับ แต่บ่มีแต้ม วันนี้ก็ลั่นอีก ไปห้อยขน ยามมาตั้งหลายหลังครับผม อันนี้เป็นไม้เก่าเขาครับไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้เฮ้าครับ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ได้แล้วครับ แต้มแรกครับผม เอ้ย ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ หลายหลังแล้วครับผมไม่ได้จักแต้มเลย โอ้ ว่ามันจิบ นะครับ ปลดกันครับผม ครับ ไงครับตัวนี้ไง บัวเหี่ยวแล้วครับ นี่แต้มหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวตามกันต่อครับผม โอ้ยเบิ่งเลยพี่น้อง เราเงียไปกิน ขี่ใส่พร้อมครับ บนลันเฉย อ่าแน่นอนดีๆ ขี่ไม่อยู่ครับผมนี่ <laughs> มีก้อนหนึ่งครับ ว่าโถ หักแท้ นี่ครับโบราณครับ ต่อครับผม โอ้ โอ้ ลมครับ ใส่ใส่ดอกครับ มีหยังครับผม เก็บกันครับ หยังพี่น้อง กับคือม่วนกันอยู่สิครับ ก็คือบ่มีตัว โอ้พลาดอีกแล้วครับผม โอ้เสียดายแล้วครับ ติดโบอยู่ครับผม ยามจนสิเบิดเลยพี่น้อง อีกก็บ่ลันครับ กับหายพี่น้อง ดึงไปไหนคุณครับ คุณเด้ครับผม แต้มสองครับ ไม่เจ็บครับผม เก็บกันครับ ใส่แบบแต่ เดี๋ยวเขาเก็บบ้างครับผม ครับ แต้มสอง ใหญ่อยู่ครับผม บ่รู้ว่าบ่ค่อยมีหนูบ่หรือจังไดครับนี่ผมมาใส่แต่เว้นมาใส่แต่บ่ายสองครับ เฮ็ดงานครับ ได้ถิ่มไว้เลย ขอเก็บกันครับผม ครับผม แต้มที่สอง เก็บนะครับ เกือบ เกือบลั่นใช้มือครับ ยังบกี่หลังครับ เดี๋ยวต่อกันครับผม ใกล้สิเบิดแล้วครับบ่รู้ว่ายังจักหลังสองสามหลังนี่แหละ ครับผม ครับหายพี่น้อง ครับหายครับ มีแต้มครับมีแต้ม เดี๋ยวแก้เสื้อก่อนครับผม ครับหมายเขา แก้ออกครับเดี๋ยว มาใส่รอบหน้าไปหลงครับ โอ้ นี่ครับแต้มนี่ก็ได้ สามแต้มใหญ่ๆครับผม ครับผม ใหญ่อยู่ครับใส่สวยครับ ยาปรับผ้านุ่มครับผมเหยื่อผม นี่ครับ ปั่นใส่ไอ้ ทิชชู่แล้วก็ผ้าห่อครับผม ยาปรับผ้านุ่มครับ หลุนกันลังสุดท้ายครับ ยังเป็นนับกลับเข้าว่าครบบ่ครบ นี่ครับไม้ โอ้บ่มีแล้วครับ บ่ผ่านครับผม เก่าอยู่ครับ ขอเก็บกันครับผม โอ้ บนลั่นครับ พูดมันเอา อันทิชชู่ผมไปกินนี่ครับผม คือบนลั่นเข้ามาในตัวนี้ อืม ขอเก็บกันครับผมเดี๋ยวจังสินับครับ ว่าครบหรือบ่ เดี๋ยวแล้วครับผม มานับกับดักเบิ่งว่ามันครบบ่ครับ นี่ครับ ผลงานครับผม จะใส่ สวยๆครับ ตามแต้มก็ ถือว่าบ่ขี้เหร่ครับผม แล้วนับกลับกันครับผม ห้า หก เจ็ด สี่หกแปดสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบครบครับผม ครบแล้วก็บ่ได้นำหาครับ เดี๋ยว สรุปผลงานอยู่นี่เลยครับผม ครับ สามแต้มครับผม สามแต้มใหญ่ๆครับ ถือว่า ได้หน่อยอยู่แต่ว่าหัง ไอ้ตัวใหญ่ครับผม สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ฝากติดตามให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับผม ติดตามผู้ใดไว้ก็พยายามสิเข้าไป เบิ่งวิดีโอให้ครับผม เลิกงานมากก็จัง มาเยี่ยมมาชมวิดีโอให้พี่ให้น้องครับผม ใหญ่อยู่ครับ ได้บ่หลาย ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม มันมาใส่แต่เว้นครับบ่รู้ว่ามันเป็น ไอ้เป็นแถมบ่ถือหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับผมมือวันหยุด มาใส่คำๆนิดหน่อยครับ อันนี้มาแต่บ่ายสองครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่เขามาชมคลิปด้วยครับผม คนบ้านนอกครับ